อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ท่านกัลยาณมิตร ท่านฐานะบดีผู้มีบุญทั้งหลาย โบราณกล่าวเอาไว้ ทำใดต้องใจคน นั่นคือผลของวิชา ทำใดขัดในตารดค่าราคาตน หมายความว่า สิ่งไหนก็ตามแต่ ทำแล้วเขาถูกใจ ทำแล้วเขาสบายใจ ทำแล้วก็มีความสุข ควรจะทำ แต่สิ่งไหนก็ตามทำแล้ว เขาไม่ชอบ เขาไม่ต้องการ เขาไม่ปรารถนา ทำแล้วก็มีความหมาย เป็นที่มาของโครงการอิ่มท้อง อิ่มใจปลอดภัยโควิด โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ โดยความกรุณาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ซึ่งในวันนี้ คณะเจ้าภาพ ถือได้ว่าตั้งใจทำยิ่งนัก ทำเป็นระยะเวลาหลายเดือนด้วยซ้ำ เช่นน้ำดื่มออร่า เช่นชาตรามือ เช่นน้ำส้ม น้ำ ผลไม้ทิปโก้ มีน้ำแอปเปิ้ล น้ำทับทิมเป็นอาทิ คุณแม่อังคณา ลูกชาย คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ ลูกสาวที่น่ารัก คุณภาวิชยาศรีวรรณวัฒน์ ทำตลอดเลย 6 เดือนน่าจะได้ เอาน้ำดื่มมาไว้ถวายไว้ตลอด ยิ่งไปกว่านั้น คุณสสนันหานเจริญ สร้างนิพัทธทาน ด้วยการมี หม้อต้มน้ำ สำหรับชงกาแฟ ชงน้ำชา แล้วก็ชงโอเลี้ยง ไม่ต้องยากลำบากมากมายนัก ถึงเวลาก็มีน้ำร้อนน้ำเย็นได้เลย เป็นนิพัทธทาน ต้องขออนุโมทนาขอบคุณยิ่งนัก ท่านเจ้าภาพในวันนี้ มีลักษณะดังกล่าวแล้ว หนึ่งก็คือว่า เป็นคนเข้าใจชีวิต เข้าใจคน ทำอะไรก็ตามแต่ชอบช่วย รีบช่วย เป็นเสน่ห์ของชีวิต นั่นก็คือว่าคุณดวงกมล โพแก้ว ว่าที่ด็อกเตอร์ดวงกมลโพแก้วปูเน่ คุณวีนา ราชมณี นอกจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ก็ดีนานาชนิด ขนม ต้องขออนุโมทนาขอบคุณเจลิน สุ นีพรอุดมกิจธนกุล กรุณาให้เสมอเลยเอื้ออาทรเสมอ มีขนมมาเสมอเสมอเสมอ ต้องขออนุโมทนายิ่งนัก วันนี้เป็นไปตาม วิสัยทัศน์ เป็นไปตามลักษณะของเจ้าภาพ ต้องใจคน วันนี้มีข้าวเหนียวส้มตำ มีส้มตำปู ส้มตำปลาร้า ส้มตำผลไม้ ข้าวเหนียวนิดนึง ส้มตำนิดนึง โอ้โห ส้มตำนี่ตำอร่อยยากมากเลยนะ ต้องมีพริก ขี้หนู กระเทียม แล้วมีเครื่อง ตำลงไปก่อนเลยนะ ก่อนจะมาสับมะละกอใส่เข้าไปก็จะคลุกเป็นน้ำยำ ต้องมีศิลปะในการทำนะมันจะมีรสชาติดี นอกจากนี้มีผัดแตงกวา ผัดแตงกวาโยมท่านหนึ่ง บอกเอ๊ะพยายามนะ พยายามให้พระฉันเจริญสามัคคีรสผัก เขาไว้ในเทศกาลเกี่ยวกับเรื่องของโควิดเนี่ย ยิ่งไปกว่านั้น มีขนมใส่ไส้ ขนมเทียน แล้วก็ขนม ของเจลิน ถวายพระภิกษุสามเณร ขอบุญกุศล ที่คณะเจ้าภาพ ตั้งใจจริงดังกล่าว เป็นไปตามปฏิปทาของเจ้าภาพ ฉลาด สามารถ ทำใดต้องใจคนนั่นคือผลของวิชา ทำใดขัดในตาลดค่าศรัทธาตน เจ้าภาพชอบช่วย เจ้าภาพมีมนุษยสัมพันธ์ เจ้าภาพมีอัธยาศัยดีเจ้าภาพค้าขายเก่ง ซึ่ง มีคุณแม่อังคณา คุณชัยวัฒน์คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ คุณศาสนันหาเจริญ คุณดวงกมลโพแก้ว คุณวีนาราชมณี คุณสุนีพรอุดมกิจธนกุล และแม่ครัวหัวป่า นั่นก็คือ สมใจเทศทอง ขอหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีแต่ความสุขกายสุขใจเป็นนิจ เอวังโหตุ ขอความปรารถนา ที่ท่านปรารถนาดีแล้ว ตั้งใจดีแล้ว จงเป็นไปเพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ แก่ทุกท่านสมเจตนาปรารภด้วยเทอญ